สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม RoV เช่นเคย ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทดลองฮีโร่นะครับ เป็นฮีโร่ที่เชื่อได้ว่าหลายคนเนี่ยน่าจะอยากรู้ด้วยนั่นก็คือ Aleister นั่นเอง หลายคนทราบกันดีว่า ulti Aleister เนี่ยเป็นการตรึงศัตรูหรือว่าล็อกศัตรูเนี่ยไม่ขยับไปไหนเนาะแล้วเขาได้รับ buff มาใหม่เนี่ยคือล็อก 100% ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทดลองดูนะครับว่าจะมีฮีโร่ตัวไหนบ้างที่สามารถหลุด ulti Aleister ได้บ้างนะครับผม ว้าว น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งผมจัดฮีโร่มาทั้งหมด 10 ตัวด้วยกัน เพื่อเป็นการไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก็สำหรับฮีโร่ที่นำมาทดลองในรอบแรกนะครับ ก็จะมีรุกซานิสนาคอส กิลกอสแล้วก็ชักหน้านะครับ ทั้ง 5 ตัวนี้เนี่ยที่ผมคัดมาเป็นฮีโร่ที่มี skill ในการล้างสถานะได้ทั้งนั้นเลยเนาะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มให้ตัวเองเลเวล 4 ก่อนละกัน แล้วเราค่อยไปดูตอนที่ว่าเลเวล 4 กันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็เลเวล 4 กันแล้วนะครับ ซึ่ง สำหรับฮีโร่ที่จะมาเป็นผู้ทดลองคนแรกนะครับ นั่นก็คือนาคอสนั่นเอง เดี๋ยวจะให้นาคอสนะครับ ใช้ ulti แล้วผมก็จะกด ulti เช่นเดียวกัน มาดูกันนะครับว่า ulti นาคอสกับ ulti ของผมเนี่ย เขาจะล้างสถานะผมได้หรือเปล่า ขอเชิญนาคอสมาอยู่ตรงกลางนะครับ ห่างๆหน่อยครับนาคอสไปตรงนู้นหน่อยไปนู้นหน่อย โอเค ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 เริ่ม เอาละครับ เอ้ย มันโดนขาดครับผม เดี๋ยวจะลองอีกรอบนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับ ว่าจะสามารถขัด ulti นาคอสได้หรือเปล่า 3 2 1 ไป เฮ้ย ขัดได้ครับทุกคน เมื่อกี้เห็นได้ว่านาคอสเขาใส่ ulti แต่ aleister กดตาม ทำให้นาคอสเนี่ยโดนหยุดชะงักลงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฮีโร่ตัวถัดไปนะครับ นั่นก็คือซานิส เพราะว่าซานิสเนี่ยก็มี skill ในการล้าง CC ได้ด้วยเช่นกัน พร้อมแล้ว 3 2 1 ไป สังเกตได้ว่าไม่ได้นะครับผม ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะลองดูอีกทีนะครับผม ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ไป นี่ครับ สังเกตได้ว่าซานิสนะครับ โดนขัด ulti โดนขัด skill นะครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับผม มากันต่อครับฮีโร่ตัวที่ 3 ครับ นั่นก็คือชักหน้านั่นเอง ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวล้าง CC อยู่แล้วนะครับ ในเมื่อ aleister ปรับใหม่เนี่ย มาดูกันว่าชักหน้าจะกด ulti ได้หรือเปล่า พร้อมหรือยัง 3 2 1 ไป นี่ครับผม สังเกตได้ว่าชักหน้ากดล้างสถานะแล้วนะครับ แล้วผมกดทีหลังนะครับ สังเกตได้ว่าโดนขัดเช่นเดียวกันเลย 3 2 1 ไป ชักหน้ากด ulti ไม่ล้างให้นะครับ โดนขังด้วยเช่นกันนะครับ ก็สรุปได้ว่าชักหน้าก็ไม่สามารถล้างสถานะ aleister ได้นั่นเองครับผม โอเคครับฮีโร่ตัวถัดไปก็คือรูคนั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่ารูคกด ulti แล้วเนี่ยเขาจะล้าง CC ผมได้หรือเปล่า พร้อมกันแล้ว 3 2 1 ไป นี่ครับผม ไม่ได้ครับ โดนขังครับผม สังเกตได้ว่าโดนขังเช่นเดียวกัน ทีนี้ผมจะลองกด ulti ใส่เขาก่อนแล้วให้เขากด ulti ทีหลังนะครับ มาดูกันว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะ 3 2 1 ไป กด ulti ไม่ได้ครับผม ก็ได้สรุปว่าไม่ได้นะครับผม ต่อไปครับฮีโร่ตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือกิลกอร์นั่นเอง 3 2 1 ไป นี่ครับผม สังเกตได้ว่ากิลกอสกด ulti แล้วนะ แต่ก็ยังโดนอยู่ดีครับผม พร้อมแล้ว 3 2 1 ปึ๊บ กิลกอสกด ulti นี่ครับ สังเกตได้ว่ากดแล้วนะครับ ก็โดนขัดอยู่ดีครับ ก็ได้ข้อสรุปได้ว่าฮีโร่ทั้ง 5 ตัวที่ผมนำมาทดลองเนี่ย ไม่สามารถล้าง CC ของ aleister ได้นั่นเองครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเซตที่ 2 กันเลยดีกว่าครับฮีโร่ในเซตที่ 2 ว่าจะมีตัวอะไรบ้างเนาะมากันต่อเลยนะครับ คราวนี้ครับฮีโร่เซตที่ 2 ที่นำมาทดลองนะครับ ก็จะมีซิฟิล่าโตโลแม็กมาจ้าแล้วก็แอทริกครับผม ทั้ง 5 ตัวนี้นะครับ มี skill ที่สามารถ ล้าง CC หรือว่าบางตัวเนี่ยมี skill อมตะได้ด้วยอย่างมาจ้ากับซิฟิล่าก็อมตะได้เช่นกัน เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเขาจะสามารถ ล้าง CC จาก aleister ได้หรือไม่นะครับผม ตอนนี้ครับผมก็เลเวล 4 อีกครั้งนะครับ เราจะมาทดลองก่อนเริ่มกันที่ โตโร่ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม โตโร่เนี่ย skill ต่างๆนะครับ เขาจะเป็นกึ่งแบบล้างสถานะได้นั่นเองครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะสามารถมาล้าง CC กับ aleister ได้นั่นเองครับผม เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะให้โตโร่ใช้ skill 2นะครับผม พร้อมแล้ว 3 2 1 ไป ไม่ได้ครับผม สังเกตได้ว่าตัวโตโร่ก็เป็นตัวเหลืองๆ แต่ก็ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะให้โตโร่ใช้ skill ultimate นะครับ ในการล้าง CC กับ aleister อีกครั้งว่าจะได้หรือเปล่า เอาแล้วนะครับ 3 2 1 ไป ดูครับผม โดนขัดเช่นเดียวกัน แต่สังเกตได้ว่าตอนที่เขาทุบเนี่ยเขายังทุบต่อไปนะครับ แค่ตัวของโตโร่มันอยู่นิ่งนั่นเอง ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าของโตโร่ก็โดนขัด ulti aleister เช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับฮีโร่ตัวที่ 2 ที่จะนำมาทดลองนั่นก็คือมาจ้านั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามาจ้าเนี่ยกด ulti แล้ว aleister จะล็อกได้หรือเปล่า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยเนาะพร้อมแล้ว 3 2 1 ไป โอ้ aleister กดไม่ได้ครับผมตะกี้มันไม่เป็นเป้าหมายนะครับ สังเกตได้ว่าผมพยายามกด ulti แล้วไม่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งนะครับผม 3 2 1 ไป ไม่ได้ครับผม สำหรับ Aleister กับมาจ้าเนี่ยเท่ากับว่าถ้า Aleister กด ulti ก่อนมาจ้าก็ไม่สามารถกด ulti แปลงร่างได้นั่นเองแต่ตอนที่ถ้ามาจ้ากด ulti ก่อนแล้ว Aleister กดก็ไม่ได้เช่นกันต้องรอให้ ulti ของมาจ้าหายไปนั่นเองนะครับสำหรับข้อสรุปนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูที่ฮีโร่ตัวถัดไปเลยนะครับ ก็คือซีฟิล่านั่นเองพร้อมแล้ว3 2 1ไป กดไม่ได้ครับผมตอน ulti เนาะเช่นเดียวกับมาจ้าเลยครับยังไม่สามารถกดได้เมื่อกี้ผมพยายามกดแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งนะครับโดยที่ผมจะลองกดก่อนนะครับผมเริ่มแล้วนะ3 2 1ไป ไม่ได้เช่นกันครับผมสำหรับตัวซิฟิล่ากับมาจ้าอยู่ในกรณีเดียวกันเลยครับถ้าใครกดก่อนก็ถือว่าชิงความได้เปรียบก่อนนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าโดน Aleister ulti ใส่ไปปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับว่าโดนตรึงไม่สามารถขัดได้อยู่ดีนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวฮีโร่ตัวถัดไปนะครับนั่นก็คือแอทริกนั่นเองโดยแอทริกเนี่ยจะมี skill อมตะก็คือ ultimate นะเป็นการง้างดาบนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่เขาง้างดาบเนี่ยผมจะล็อกเขาได้หรือไม่นะครับโอเคครับปึ๊บผมกันเตียโอ้โหโดนขาดครับผมตะกี้สังเกตได้ว่าเขาง้างนะเขาง้างแล้วเขาก็โดนขัดเช่นเดียวกันระหว่าง Aleister กับ แอทริกเนี่ยโดนขัดทั้งคู่นะครับผม3 2 1ไป ไม่ สังเกตได้ว่าตะกี้ครับ เขาง้างแล้วเขาก็โดนขัดเหมือนกันแต่ผลเอฟเฟกต์แอนิเมชันของ skill แอทริกเนี่ยก็เห็นผลทีหลังเหมือนกันก็สรุปได้ว่า แอทริกก็เหมือนจะประมาณว่าถ้าโดนล็อกอยู่เนี่ยก็เหมือนจะขัดกับ aleister ได้นะครับผมคราวนี้ครับฮีโร่ตัวสุดท้ายนะครับจะมาทดลองนั่นก็คือแม็กนั่นเองครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแม็ก ulti มาหาผมแล้วเนี่ยจะโดนล็อกก่อนที่จะเข้าถึงตัวหรือเปล่านะครับผมมาเลยครับแม็กเอาแล้วนะครับแม็กมาแล้วครับมาดูกันนะครับว่าจะ กดทันหรือเปล่า3ปึ๊บ อุ้ยไม่ได้ครับผม โดนก่อนครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับ ว่าจะได้หรือไม่พร้อมแล้วนะครับ3 2 1มา ปึ๊บ อุ้ยไม่ได้ครับผม ผลเอฟเฟกต์แอนิเมชันของแม็กนะครับตามเข้ามานั่นเองครับนั่นหมายความว่าฮีโร่ที่จะขัด Aleister ได้นะครับเท่าที่ผมเห็นเมื่อกี้มีอยู่ประมาณ2ตัวนั่นก็คือแอทริกกับแม็กนะครับเพราะว่าถึงแม้จะโดนล็อกแต่ผลเอฟเฟกต์แอนิเมชันก็เข้ามาทีหลังอยู่ดีนะครับผมก็ได้ข้อสรุปดังนี้นั่นเองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนหรือแบบว่าใครที่กำลังจะมองหาว่าฮีโร่ตัวไหนสามารถแก้ทาง Aleister ได้บ้างก็จะประมาณนี้นั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและครั้งหน้าเราจะมา ทดลองฮีโร่อะไรยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับไปกันแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย